โยมาอยู่กันในเกม FIFA ออนไลน์ 4 กัน อีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็จะมา หากำไรกันอีกดีกว่านะครับผมแต่ว่าเป็นการหากำไรไม่เหมือนครั้งก่อนนะครับผมก็คือแต่ว่าเป็นการตีบวกเหมือนกันนะครับหากำไรวิธีนี้คือง่ายมากครับผมแต่ว่าต้อง แบบพยายามนิดนึงแล้วก็ต้องมีงบเยอะนิดนึงครับผมวิธีนี้ ไม่ใช่ต้องพยายามคือต้องรอนะครับเพราะว่าต้องรอเดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไงถึงต้องรอนะครับแต่ว่าวิธีนี้นานๆใช้ได้ครั้งนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ปกตินะครับวันปกติมันก็ได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเรามาใช้วันที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับก็คือมันจะได้เพิ่มแบบโอ้โหกำไรแบบมหาศาลมากนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับทำไง โอเคครับผมง่ายๆก็คือขั้นแรกนะครับไปซื้ออะไรยังไงก็ได้นะครับ ขอแค่เป็น104ขึ้นไปนะครับบวก104ขึ้นไปนะครับ เอายังไงก็ได้บวก104ขึ้นไปนะครับผมก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ซื้อมานี่เลยครับผมบวก ผมซื้อมา stat 106เลยนะครับ104มันไม่พอสำหรับผมผมก็ซื้อ106เลย คนงงซื้อมาทำไมครับผมแล้วก็ไปซื้ออะไรมานะครับอะไรจะตีขึ้นบวก2นะครับเพราะว่า เราจะตีขึ้นบวก2นั่นเองนะครับทำไมถึงต้องตีขึ้นบวก2นะครับ เพราะว่านี่ครับผมเดี๋ยวพามาดู นี่นะครับวันที่ นี่เห็นปะ วันที่22นะครับผมกันยาก็คืออีก2วันนะครับวันนี้วันที่20เห็นปะอีก2วันนะครับผม login เพื่อรับของรางวัลแบบแน่นๆนะครับเน้นๆกันไปเลย แล้วก็มันจะได้มีการลุ้นบวก8ด้วยนะ แล้วก็เพิ่มนี่ครับเห็นปะเพิ่มวัตถุดิบอัปเกรด 30% นะครับ นี่เห็นปะเพิ่มวัตถุดิบอัปเกรดแสดงว่า วันที่22นะครับมันเพิ่มวัตถุดิบนะครับแล้วก็ เพิ่มวัตถุดิบแล้วยังไงครับคนก็ต้องตีบวกกันแน่นแน่นอนครับผม ซึ่งวันนั้นนะครับผมยิ่งคนตีบวกกันเยอะเท่าไหร่นะครับอะไรมันก็จะยิ่งหายากมากเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นไงในเมื่อเราซื้อมาตุนไว้นะครับอันนี้วันที่20อีก2วันนะครับมันจะมาก็คือผมตุนไว้2วันก่อนนะครับผมจะตุนไว้ทั้งหมด150ตัวนะครับแล้วก็ไปปล่อยขายทีเดียวในวันที่22นะครับ เพราะว่าวันที่22นี้คนแย่งกันซื้ออะไรแน่นอน บูสต์ตั้ง 30% นะครับเพิ่มวัตถุตีบวกเนี่ยก็คือคนแบบ น่าจะตีบวกกันละนาวมาพูดง่ายๆนะครับผมก็เลยแบบเอามานี่เอามาเรามาดองไว้ก่อนละกันผมจะดองทั้งสิ้น150ตัวนะครับ106ตีขึ้นบวก2ก็107นะครับ แล้วก็จะไปขายเอาง่ายๆนะครับขั้นแรกผมไม่ใช่มีกำไรขั้นแรกผมมีทุนอยู่ 70,000 ล้านนะครับตอนนี้เหลือ 50,000 แล้วเพราะว่าผมลงทุนไปเยอะแล้วนะครับผมก็คืออันนี้ผมไม่ใช่เพิ่งเริ่มซื้อนะซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานเลยนะครับ ก็คือ โอเคถ้าทำปกตินะครับวันปกติมันก็ขายได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ากำไรอาจจะน้อยหน่อยต่อตัวนะครับไม่กี่สิบล้านนะเอาง่ายๆต่อตัวนะครับแต่ว่าถ้ามาทำวันปกติวันตีบวกแบบนี้นะครับบอกเลยว่า นี่ป้าผมตีไปเยอะแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดู ว่าเยอะแค่ไหนนะครับยังไม่ถึง150ตัวนะประมาณนี่ครับผม 50-60 ตัวได้นะครับโอเคอะไร106ผมนะครับเดี๋ยวผมจะมาปล่อยขายทีเดียววันที่22แล้วก็มาสรุปกันนะครับเอาง่ายๆเพราะว่า เดี๋ยวอันนี้ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเฮียอะไรนะ โอเค นี่นะครับ เพราะว่าอะไรนะ ก็คือ เดี๋ยวมาดูอ่ะไอ้เหี้ยผมจะพูดอะไรแล้วว่าลืม ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าวันที่22กำไรจะเท่าไหร่นะครับ โอเค ผมก็ ลงทุนไป 70,000 ล้านนะครับผมไม่ใช่ลงทุนไป 70,000 ล้าน ทุนผม 70,000 ล้านนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูกัน ผมจะไม่ใช้ทุนไม่ใช้งบเลยนะครับ แล้วก็จะมาบวกลบกันดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ ก็คือผมจะซื้อไอ้ตัวพวกนี้มาล้วนๆเลยนะครับ วิธีนี้ แล้วก็จะมาขายวันนู้นนะครับ พอขายครบออกหมด 150 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ 150 ตัว จะรวยหรือเปล่านะครับ แต่ที่ผมแบบคร่าวๆไว้นะครับ ก็หลักหมื่นล้านนะครับ เพราะว่า 150 ตัวมันเยอะไง หลักหมื่นล้านน่าจะมีนะครับ อย่างต่ำๆที่ผมประเมินไว้นะครับ ประมาณ 15,000 ได้มั้ง นะครับ ไม่แน่ใจนะ อันนี้ต่ำแบบสุดขีดเลยนะครับ ผมก็คือ 15,000 นะครับ แต่ว่าต้องมาดูกันอีกทีนะครับ ผมก็ อาจจะแบบมั่วก็ได้นะครับ โอเค อาจจะขาดทุน ไอ้เรื่องขาดทุนนะมันไม่ขาดทุนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า มันต่อให้ไม่มีวันแบบบูทอัปเกรดนะครับ ถ้าตีมาเอามาตีแบบนี้มันก็กำไรนะครับ แต่ว่ากำไรจะน้อยหน่อยนะครับกำไรนิดเดียว แต่ก็มันไม่ขาดทุนอยู่แล้วนะครับ โอเค และยิ่งไปขายวันที่มันมีบูทอัปเกรดครับผม คนหาอะไรกันเต็ม และตัวพวกนี้ราคามันถูกด้วยเห็นปะ107ราคา500ล้านคิดเอาแล้วกันครับผม คือวันปกติมันก็ไม่ค่อยมีขายอยู่แล้วนะครับ พวกนี้ โอเค ผมก็เลยจัดไปครับผม ใครอยากตีบวกนะครับผม ผมจะเสิร์ฟให้ถึงที่แล้วก็ ผมก็รอรับตังค์ครับผม คุณก็บวกติดไป กำไรทั้งสองฝ่ายครับผม win-win มา คุณบวกติดผมก็ได้เงินมหาศาลครับผม มา จะมหาศาลเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ก็ต้องมาดูกันอีกที ก็ต้องหากันอีกยาวอะตอนนี้ผมยังได้ไม่ถึงครึ่งทางเลยครับผม ได้ประมาณ50ตัวได้มั้ง เดี๋ยวมาดูว่าผมได้ไปกี่ตัวละ เพราะว่ามันต้องไปตั้งรับ ผมจะตั้งรับราคาต่ำหมดเลยนะครับ ราคาต่ำนี่อยู่ประมาณ100ไม่ใช่100ประมาณเกือบ300ล้านนะครับ โอเค ตัว106นะครับ บวก1ราคาเกือบ300ล้านนะครับ แล้วก็จะไปซื้ออะไร103มานะครับ ผมก็ใช้แค่4ตัวนะครับทำไมไม่ใช้5บางคนงงนะครับ เปลือง อันนี้ผมแบบ ก็คือ4ตัวมันโอกาสประมาณ โอกาส4หลอดนะครับ 80% แล้วนะครับผม มันมีโอกาสแตกนะ ถ้าใช้5ก็คือ 100% ไม่มีโอกาสแตกนะครับ แต่ว่ามันเปลืองไง ถ้าเราใช้4ไป สมมติมันติด10รอบนะครับ เราก็ประหยัดไปได้10ตัวนะครับผม ก็คือเราก็จะได้ไป ลดค่าไหลไปตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าใครอยากเอาชัวร์นะครับ ใช้5ตัวไปเลยนะครับ ก็คือมัน 100% อยู่แล้วนะครับ5ตัว 100% นะครับ ก็คือเพิ่มงบไปอีกนิดนึงอะแต่ว่าผมใช้แค่4ตัวพอ ก็คือมีแตกเหมือนกันนะครับผมก็ลองมาละ4ตัวเนี่ย 80-90% ก็ยังแตกมาแล้วนะครับโอเคอะไรหมดละตอนนี้ต้องไปหาซื้ออะไร103มาก่อนครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูนะครับว่า ผมมีอยู่กี่ตัวแล้วตอนนี้50ตัวนะครับไม่นับตัวนี้นะไม่นับเตโอครับผม50ตัวถ้วนเลยครับผมก็ต้องหาอีก100ตัวนะครับ150ตัวมันเต็มไง หาอีก100ตัวก็ ค่อนข้างนานนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะมันขายออกปกติอยู่แล้วครับตัวพวกนี้เห็นปะเพราะว่าราคามันถูกครับผม โอเคงั้นก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปรวมกับคลิปที่มาสรุปกำไรเลยนะครับว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ จำไว้นะครับว่าผมมี 70,000 ล้านตอนนี้ผมใช้ไป 20,000 แล้วนะครับผม ใช้ไป 20,000 แล้วนะ โอเคใช้ไป 20,000 นะครับแล้วก็จะมาสรุปกันอีกทีวันนู้นนี่นะครับตอนนี้ก็ติดบวก2ไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ โอเค เจอกันครับผมเดี๋ยวผมขอไปตั้งรับอารมณ์อะไรเดี๋ยวเข้ามาว่ากันโอเคเจอกันครับผมว่าจะได้กำไรเท่าไหร่ไป มาครับผมเพิ่งอัปเดตมาเลยโอเคเริ่มแล้วครับผมมหากรรมตีบวกนี่นะ อัปเกรดนะครับบูทอัปเกรด 30% นะครับผมก็ปล่อยไปบ้างบางส่วนแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูอะไรผมก่อนแล้วกันนะครับที่ได้มา โอ้ยตัวนี้ครับผมจากกล่องเฟนซี่แม่งล็อกจัด โอเคไอกล่องเฟนซี่แจกนี่นะครับเห็นปะ อะไรที่ผมตีมานะครับ160ตัวได้โดยประมาณนะครับผมโอเคนี่ตามนี้เลยครับผมแต่ว่าผมปล่อยไปแล้วนะครับตามนี้ โอเคผมลงทุนไปประมาณผมมี 70,000 ใช่ปะ ผมลงทุนไป 60,000 ประมาณ 60,000 62,000 63,000 มาเดี๋ยวมาดูว่าจะได้คืน 62,000 63,000 หรือเปล่าครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเรามารับชุดแรกกันก่อนแล้วกันนะครับผมชุดแรกได้มา 20,000 โอเคถ้า3ชุดก็ได้ 60,000 โอเค <laughs> อาจจะไม่ถึงปะเนี่ยอาจจะขาดทุนหรือเปล่าครับผมลงทุนไปประมาณ 63,000 นะครับผม โอเครับมาก่อนชุดแรกครับผมจัดไป แล้วเรามาปล่อยชุดที่2กันต่อเลย ของแบบนี้ครับผมอยากให้ขาดตอน โอเคไปครับ ตอนนี้ขายโคตรดี โอเคหมดแล้วอ่ะ เหลือ3ตัวครับผมตัวนี้ราคายังถูกอยู่อ่ะถ้าราคาถูกแบบนี้นะครับเราดันไปก่อนปล่อยสัก 2-3 ตัวให้ราคามันขึ้นครับผมแล้วเราค่อยมาปล่อยผมมีอยู่20กว่าตัวเห็นปะ แล้วก็ไปปล่อยตัวอื่นก่อนครับผมตัวนี้ราคาถือว่าใช้ได้ครับผมปล่อยไป4ตัวเลย <coughs> อันนี้เพิ่งตื่นนะครับเพิ่งอัปเดตเกมมาเสียงอาจจะแปลกๆนิดนึง โอเคตัวนี้ก็ราคาใช้ได้ครับผมเราก็ปล่อยไป 2-3 ตัวเช่นกัน เพราะว่ามันจะได้ดันราคาขึ้นไปสูงไง โอเค แล้วก็ ตัวนี้ก็เช่นกันครับผมถ้าเกิน700ล้านเราค่อยปล่อยหมดนะครับแต่ว่าอันนี้เราปล่อยดันราคาขึ้นไปก่อน เราไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะครับ โอเคตัวนี้ตัวนี้700นะครับผมปล่อยไปเลย10ตัว มา แล้วก็เหลือไว้นิดนึงครับผมเหลือไว้ทันราคาอย่างที่ผมบอกนะ โอตาเมนดี้นี่ปล่อยยัง ปล่อยไป3ตัวเช่นกันนะครับปล่อยให้มันขึ้น700เราค่อยดันราคา เดี๋ยวเป็นชีวิลอันนี้แอชลีโคครับผมอันนี้ปล่อยไปได้เลยครับผม800ล้านนะ เห็นปะคือแบบไม่ต้องกลัวขายไม่ออกนะครับ คนตีบวกกันเต็ม ยังไงก็ออกล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมบอกเลย โอเค <coughs> มา พอตื่นปุ๊บเสียงโคตรแปลกเลยชีวิลนี่ราคามันยังต่ำอยู่นะครับปล่อยไป2ตัวก่อนดันราคาก่อนให้มันขึ้นไป800ล้าน700ล้านก่อนฮอยเบียร์นี่ผมปล่อยยังปล่อยแล้วครับผม โอเคอูปานี่ปล่อยได้เลยครับผม น่าจะหมดแล้วนะครับแค่นี้ โอเคผมปล่อยดันราคาไปแค่นั้นแหละไอตัวนี้ด้วยสักตัวไป ปล่อยดันราคาไปก่อนนะครับผม โอเคชีวิลนี่นะครับมีคนซื้อละ อันนี้จอร์จี้ที่ได้จากการเปิดการ์ดบวก8นะครับ โอเค รับมาก่อนอีก 7,000 เดี๋ยวค่อยมารับทีเดียวก็ได้นะครับโอเคงั้น ข้ามไปเลยครับผมเดี๋ยวไปเจอกันตอนชุดที่2ครับผมอันนี้ชุดที่2นะ เราขายออกหมดครับผม เราเหลืออีก1ชุดเหลืออีก68ตัวนะครับผมเหลือชุดกับประมาณอีกนิดนึงโอเคครับผมไป มาต่อครับผมชุด2หมดเรียบร้อยครับผมเหลืออีก 2-3 ตัวนะครับแต่ว่าตีหมดไว้เลยก็ได้นะครับได้มาอีก 22,000 นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ตัวบอก8ไม่เกี่ยวนะครับตีไว้ ลบไป800ล้านแล้วกันนะครับก็ได้มา ประมาณ 21,000 แล้วกันนะครับผมโอเครับไป ชุดที่2ครับผมมาชุดสุดท้ายครับผมเหลืออีก50ตัว จัดไปแต่ว่าราคามันยังดันไม่เยอะเลยครับผมคือถ้าเราไม่รีบอะก็รอราคามันดันก็ได้ตัวนี้ขายได้นะครับ ราคามันดันเห็นปะ ตอนนี้ราคามันยังไม่ดันเลยครับผมราคามันยังต่ำอยู่ผมก็ไม่รีบละกันชุดที่3นะครับ โอเคเพราะว่าผมเหลือไว้50ตัวไงตัวนี้ได้ครับผม700ล้านเนี่ย โอเค ไปอีกตัวครับผม ไป2ตัวเลยโอเคเหลือเตโอตัวหนึ่งเตโอ9ล้านเอ้ย900ล้านเลยครับผม น่าซื้อเตโอไว้เยอะๆครับผมรวยเลยนะไอตัวนี้650ล้านยังผมยังดันมันไปได้อีกว่า ตัวนี้ก็699โอเคไอชีเวลนี่แหละมันราคามันไม่ขึ้นเลยครับผม คน ต้องปล่อยไปเรื่อยๆอ่ะแล้วผมแบบขี้เกียจรอด้วยครับผมก็คือ กิจกรรมอัปเกรดมันมีอีก4ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมถึงเที่ยงคืนนะ เอาง่ายๆครับผมโอเค งั้น หรือว่าต้องปล่อยไปเลยก็ได้50ตัวหรือเอาไงดีวะ ดูก่อนแล้วกันครับผม โอเค ไอตัวฮอยเบียนี่พอได้ครับผมแต่ว่าชีเวลนี่ไม่ไหวจริงราคา500ล้านเท่านั้นครับผม โอเค500ล้านนี่ยังไม่ได้ทุนคืนเลยครับผมสัก650ล้านเนี่ยพอยังจะได้ทุน โอเคครับผม ตอนนี้ตามทุนอีกประมาณ10,000ล้านครับผม11,000 12,000อะโอเคอีก10,000 10,000ถึง 12,000ถึง 13,000นะครับผมในการเอาทุนคืน เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าเราจะได้กำไรอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับผมโอเคเพราะว่านี้ชุดสุดท้ายแล้วนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอกันจัดไป มาครับผมโอเค สรุปก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม150กว่าตัวนะครับผมก็คือหมดเกลี้ยงเลยนี่นะครับเห็นปะ หมดเกลี้ยงภายในระยะเวลาสั้นครับผมแต่ว่าผมก็ปล่อยราคาถูกไปด้วยเห็นปะอย่างชีเวลเนี่ย500กว่าล้านผมขี้เกียจรอละนะครับราคามันขึ้นมานิดหน่อยครับผมก็รับมาเลยละกันโอเคเดี๋ยวมาสรุปดูนะครับได้เท่าไหร่ นี่นะครับชุดสุดท้ายก็ได้มา 21,000นะครับเดี๋ยวมารวมกัน ผมลงทุนไป 73,000นะครับผมโอเคกำไรมาทั้งสิ้นนะครับ 13,000 ล้าน ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ 13,000 ล้านเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปสานต่อแล้วกันนะครับได้กำไรมา 13,000 ลงทุนไป 73,000นะครับผมโอ้โหถือว่าใช้ได้นะครับในระยะเวลา2วันแบบ ง่ายๆเลยนะครับตีบวกโอเค งั้นประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าเพราะว่าผมเพิ่งตื่นด้วยไม่รู้จะพูดอะไรดีโอเคครับผมไปละ